รู้มาบ้างอยู่ไม่รู้จะดีใจอะไรเขาก็สุดอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งที่เจจะได้พิสูจน์นะคะความเป็นชนาธิปสรงกระสินธ์นะคะแป้งก็คิดว่า อันนี้ให้เขาพูดเองคนดีใจกับเขาเยอะนะแป้งก็แพมข่าวแอบฟังเขาพูดตลอดแอบฟังเขาพูดโทรศัพท์เบาๆอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้รู้ว่าเดาๆเอาตอนนั้นแล้วก็แต่อยู่ในค่าย
แล้วฝากอะไรถึงเจมส์ครับกับความท้าทายใหม่ที่ในกรุงโตเกียวอะครับ
คืออันนี้กำลังดูดวงครั้งสุดท้ายให้อยู่ ค่ะดวงดีมากแต่ยังบอกไม่ได้ดูไม่จบเลยค่ะ
ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ยังดูไม่จบเลย
ดูไม่จบยังได้ขนาดเป็นแชมป์ซูซูกินะ
คุณแป้งครับถามเรื่องไหนยังไงบ้างนะครับ
ก็มีการพูดคุยกันแล้วนะคะว่าจะมีการต่อสัญญาของโค้ชมาโน่ โพลกิ้งต่อไปนะคะก็กำลังอยู่ในขั้นตอน พูดคุยกันอยู่
ที่จะต่อนี่จะต่อระยะยาวหรือระยะสั้นยังไงบ้างครับที่มองเอาไว้ครับ
ค่ะก็กำลังดูสล็อตการแข่งขันต่างๆนะคะแล้วก็ คงจะเดี๋ยวถ้า final ยังไงก็คงจะมีการชี้แจงข่าวอย่างเป็นทางการอีกทีนะคะแต่ประเด็นนี้ก็คนถามมาเยอะนะคะ ก็คิดว่า มาโน่ โพลกิ้งนะคะแล้วก็ทีมงานรวมทั้งเจเด็ดมีลาภแล้วก็หนึ่งฤทัยศักดิ์ทองเวียนนะคะก็ สามารถช่วยกันนำพาทีมนะคะทำให้ได้แชมป์ซูซูกิคัพนะคะซึ่ง เราอาจจะมองว่าเป็นเพียงถ้วยแรกนะคะแต่ก็ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดแล้วก็ จากผลงานที่ดีของมาโน่ด้วยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะตอบโจทย์ณขณะนี้ได้ ก็มองว่าเรื่องการระบาดของโควิดโดยเฉพาะเชื้อสายใหม่คือโอไมครอนที่เกิดขึ้นนี่นะคะก็ แป้งก็กำลังคิดว่า ประเทศไทยเองก็คงจับตาล้อไปกับโมเดลของต่างประเทศเนื่องจากว่าในประเทศไทยเองก็มีการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนค่อนข้างมากอยู่แล้วนะคะก็คงขึ้นอยู่กับการตัดสินใจนะคะว่า เราจะอยู่กับสภาวะการโควิดที่คิดว่าคงจะต้องอยู่แบบนี้แล้วก็อัตราการตายของผู้เสียชีวิตเนี่ยน้อยลงมากนะคะก็ คิดว่าถ้าทุกอย่างนะคะผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านเปลี่ยนไปได้นะคะก็หวังว่าโอไมครอนอาจจะเป็นอย่างที่หลายๆคนกำลัง ดูอยู่ว่าจะเป็น ตัวที่ทำให้สภาวะของโควิดเบาบางลงไหมก็ต้องยอมรับว่ามีผู้คนติดเชื้อมากขึ้นแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือขออย่าให้โรคนี้ฆ่าชีวิตของผู้คนมากนักซึ่งตอนนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วเกือบทั่วโลกว่าอัตราการตายเนี่ยเริ่มลดน้อยลงนะก็คงต้องดูว่าจริงๆแล้วถ้าเราไม่ต้องแข่งในภาวะ Bubble and Seal เนี่ยก็มันก็จะดีต่อจิตใจของนักเตะทุกๆคนนะคะอันนี้นักเตะเองก็คงพูดได้รวมทั้ง เพราะว่าเวลาไปแข่งเราอยู่ใน bubble ตลอดเราออกไปไหนไม่ได้เลยแล้วเราก็ทำตามกฎกติกาทุกอย่างนะคะค่ะทุกคนก็มีครอบครัวก็คิดว่า ถ้าสภาวะโควิดผ่านไปแล้วกลับสู่สภาวะปกติได้เนี่ยไม่มีการต้องกักตัวประเทศต้นทางนานหรืออะไรอย่างนี้นะคะก็นักเตะเองก็คงจะมาร่วมจอยทีมได้ง่ายมากขึ้นนะคะรวมทั้งทุกสโมสรเองก็อาจจะคลายกังวลในการที่ว่าต้องมีวันควอรันทีนตัวในประเทศต้นทางและประเทศปลายทาง
แป้งครับพูดถึงโปรแกรมครับ
ที่เริ่มงงๆมันหลายถ้วยนะอยู่ยี่ มันขึ้นอยู่กับการจัดโปรแกรมของไทยลีกด้วยนะคะว่าถ้าไม่ทับซ้อนมากนะอย่างU23 ชิงแชมป์อาเซียนนี่ คือต้องไปปรึกษากับสมาคมอีกทีนะคะว่าจะส่งชุดไหนเนื่องจากว่าหลังจากนั้นมันก็จะมีซีเกมซึ่งต้องใช้ชุด U23 นะก็กำลังดูว่าจะใช้ชุดU20 U19 แต่ก็อาจจะส่งบางคนที่ต่ำกว่า23มาร่วมด้วยนะคะ
มีใครต่อ
ก็เดี๋ยวจะกลับเร็วๆนี้แล้วครับ แล้วก็ผมต้องมีกักตัว 4 วันแล้วก็เข้าทีมครับ
ตกลงได้วันกลับหรือยังครับเจ
นอกนั้นก็
confirm 14หรือ10ได้วันกลับยัง 15โอเค
ยังไม่ชัวร์เลย ถ้าชัวร์แล้วเดี๋ยวแจ้งครับ
ครับ
พูดถึงการไปเล่นให้กับฟรอนตาเล่หน่อยครับคิดว่ามันจะกดดันเราไหมเพราะเราย้ายไปด้วยค่าตัวที่สูงที่สุดในระดับญี่ปุ่นแล้วจะรับมือกับความกดดันยังไงครับ
ผมว่าทุกนัดที่เราเล่นน่ะ ผมว่า มันมีความกดดันอยู่แล้วครับ ทุกคนคาดหวังในตัวเราอยู่แล้ว แต่ผมรู้แค่ว่า ผมไปเนี่ยมันคือการท้าทายของผมเองที่ผมอยากจะไป แล้วก็ ผมอยากไป ได้แชมป์ และผมต้องทำให้ได้ครับ นั่นคือสิ่งที่เป็นความฝันของผม เพราะว่าการที่ผมไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่เล่นเพื่อตัวเองอย่างเดียว มันไปเล่นเหมือนแบบเราเป็นชื่อคนไทยครับ ถ้าผมแบบไปเล่นได้ดีทำผลงานได้ดี ผมว่านักฟุตบอล น้องๆคนต่อไป ผมว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้กับพวกเขาได้